สวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีพี่น้องตอนบ่ายๆครับ มาเบิงโปรโมชั่นสุดคุ้มครับมื้อนี้ครับ ลดแลกแจกแถมครับมื้อนี้ครับ มาเบิงงัวท้องกับบ่าวตึงครับท้องหกเดือนกว่าครับสมพอหุดตันมาครับในท้องครับ งัวลูกสองในท้องครับถ่ายสูงร้อยยี่สิบห้าครับพี่น้องครับ สามหมื่นห้าพันครับ ส่งฟรีอีกสองร้อยกิโลครับ โปรโมชั่นสุดๆครับมาแล้วครับพี่น้องครับสนใจกะโทรหาบ่าวตึงได้ครับ ค่ำคืนนี้ครับตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยครับพี่น้องครับบ่มีปัญหาครับ ประกันทองร้อยเปอร์เซ็นต์ครับสามหมื่นห้าพันครับ ส่งฟรีสองร้อยกิโลครับโปรโมชั่นแล้วครับพี่น้องครับ เงาหางโค่นหางครับเพศสีดำครับ งัวจังเชื่องครับพี่น้องครับงัวจังเชื่องครับ ตรวจท้องด้วยเครื่องอุลตราซาวด์ครับตัวนี้ครับท้องหกเดือนกว่าครับ นมซีเต้าครับประกันโทกถอนสิบหามือครับ งัวสีหมักตาลสุกครับพี่น้องครับ เม็ดสีดีครับงัวตัวนี้ครับ ไผกำลังมองหางัวท้องครับสามหมื่นห้าพันครับสนใจโทรหาบ่าวตึงได้ครับ งัวท้องอ่างดีๆครับพี่น้องครับ หน้าตาดีครับลำโตยาวๆครับ ไผกำลังมองหางัวท้องครับสำหรับเอาไปรุ่นครับพี่น้องครับ เชิญทางนี้ครับได้รุ่นแท้แน่นอนครับหกเดือนกว่าแล้วครับ สมพอหุดตันมากครับในท้องครับ บรรยากาศช่วงบ่ายครับทางปทุมราชครับพี่น้องครับ ไผกำลังนำงัวเขาคอกเขาฟาร์มครับพี่น้องครับบ่ท่านได้งัวครับ คิดเห็นคิดหอดบ่าวตึงแน่เด้อครับเด้อจัดส่งหอดหมองหอดทีครับ รับประกันทองร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับตัวนี้ครับสามหมื่นห้าส่งฟรีอีกสองร้อยกิโลครับ โปรโมชั่นมาแล้วครับสุดๆครับโปรโมชั่นนี้ครับ อุ้ยครับเม็ดสีครับสีดีแห้งครับงัวตัวนี้ครับ งัวเชื่องเชื่องครับ จับได้บายได้ครับ เอาใจผู้ที่ชื่นชอบงัวหูครับงัวหูงัวเชื่องครับบ้านเฮาครับ เล็บงามครับเล็บหนาเล็บหลังครับอันนี้เล็บหนาครับพี่น้องครับ เล็บหนาเล็บหลังครับ ท้องโซนๆครับพี่น้องครับ พ่วงหางดำเพศดำครับนมซีครับตัวนี้ครับ เป็นงัวไทยครับงัวไทยกลางครับพี่น้องครับ เลี้ยงง่ายๆครับงัว ช่วงนี้ครับเลี้ยงง่ายๆให้ลูกดีครับ ออกลูกก็ง่ายครับงัวลักษณะนี้ครับ เอาไปกินยาเนี่ยครับพี่น้องครับอยู่กับบ่าวตึงมีแต่ฟางให้กินครับ จมูกสีดำครับ เฮ้เฮ้ หูแห้งครับพี่น้องครับหูแห้ง จับได้บายได้รูปได้ครับ ไม่มีปัญหาครับงัวตัวนี้ครับ เรื่องสีสุดยอดครับสามหมื่นห้าครับส่งฟรีสองร้อยโลนะครับเด้อโทรมาเลยครับค่ำคืนนี้ครับ บ่าวตึงจัดส่งให้แน่นอนครับ เก็บเงินหนาคอกอย่างเดียวครับบ่ต้องห่วงครับ สำหรับคลิปนี้ครับบ่าวตึงก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับ พบกันอีกคลิปหน้าคือเก่าคือเดิมครับพี่น้องครับ สวัสดีครับผม